วันเดินทางเนี่ยผมเติมลมมาที่ห้าสิบห้าปอนด์นะครับวันนี้อยากรู้เหมือนกันว่าหน้าหลังมันจะเหลือเท่าไหร่ เหลือยี่สิบห้า ข้างหน้ายางที่เพิ่งเปลี่ยนเนี่ยเหลือยี่สิบห้าอย่าง ข้างหลังยี่สิบหก พอกัน ขี่ไม่กี่วัน ยางหน้าเหลือยี่สิบห้ายางหลังเหลือยี่สิบหกนะ ผมคิดว่าก่อนถึงบ้านเนี่ยคงจะต้อง ไปเติมลมไปเช็คกันอีกทีนึงเดี๋ยวไปดูอีกทีนึงว่า ยางลมมันหายไปเยอะขนาดนี้จริงๆไหม นะครับทั้งหน้าทั้งหลังนะโอเคถ้างั้นเดี๋ยว ถ้างั้น วันนี้ก็ เดินทางต่อครับรู้ละยางลมออกพอๆกัน ถึงว่าเราก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมขี่ไปหลายๆวัน ทำไมบ่ายๆแล้วขี่ไม่ไหวเลยอ่ะนึกว่า สงสัยสุขภาพเราไม่ดีแล้วมั้ง สุดท้ายออกพอมาเช็คลมยางโอ้ลมยางหายไปเยอะเนี่ยทำให้ขี่ช่วงบ่ายเหนื่อยอ่ะ ออกจากที่พักนะครับแมกไม้โฮมสเตย์ ใครที่ผ่านมาทางจังหวัดตากนะครับเป็นที่นอนอีกที่หนึ่งที่นอนโอเคนะครับสี่ร้อยบาทเท่านั้น มีอาหารเช้าด้วย ข้างหน้านี่ผมกำลังจะไป สุโขทัยนะครับ ก็อยู่ประมาณแปดสิบโลจากตรงนี้นะ วันนี้เก้าโมงแล้วนี่ผมเพิ่งออกเพราะว่า นอนแล้วก็ หาอะไรกินตอนเช้า ก็กินเสียอิ่มเลยอ่ะ ก็กะว่าไปกินอีกทีตอนเที่ยง น่าจะสักประมาณแถวด่านลานหอยนะฮะ ดูแผนที่แล้วก็ประมาณเนี่ยสี่ห้าสิบโลก็ถึงด่านลานหอยแล้วก็ถึงตัวสุโขทัยแดดไม่ร้อนนะฮะเก้าโมงแล้วก็ยังไม่ร้อนอยู่ ก็น่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดี สำหรับวันนี้ อ๋อลืมบอกไป ถนนสายที่ผมเดินทางวันนี้เนี่ยคือถนนสายสิบสอง ตาก ด่านลานหอยสุโขทัย พิษณุโลก น่าจะเป็นสี่เลนหมดแล้วนะ ขี่สบายอยู่แต่ไม่มีร่มแดด ถ้าแดดออกนี่ตากแดดทั้งวันแน่ ไม่มีร่ม ถนนก็จะโล่งๆอย่างนี้แหละครับ แล้วก็เป็นทางตรงวิ่งตรงหนังเดียวเลย ถนนเส้นนี้เป็นเนินขึ้นลง เตี้ยๆนะครับ แต่ก็สลับกันขึ้นลงขึ้นลง แล้วก็มีภูเขาอยู่ ล้อมรอบแต่ว่า แต่ว่าถนนที่เรา ขี่เราไม่ได้ขี่ขึ้นภูเขาขึ้นอะไรนะ ก็ขี่เป็นเนินสลับขึ้นลงขึ้นลงนี่แหละครับ เที่ยงกว่านะครับ ด่านลานหอย เที่ยงกว่านี่ใช้เวลาเท่าไหร่เนี่ย ประมาณสามชั่วโมงอ่ะ สามชั่วโมงขี่ได้ไปถึงห้าสิบโลเลย ขี่ไปพักเล่นไปเรื่อยนะครับ สุโขทัยอีกยี่สิบแปดโล นี่คือตลาด ของด่านลานหอยนะครับ ผมลองหาข้อมูลแล้วอ่ะที่เนี่ยมันไม่มีลานหอยอ่ะ ไม่รู้ว่าลานหอยมาจากไหนไม่รู้นะ ถ้ามันไม่มีลานหอยถ้าคำว่าลานหอยมันเพี้ยนมาจากลักษณะของคำเนอ อย่างเช่นคำว่าหอย ลานห้อย ลานห้อย เหมือนเป็นลานขายวัวอะไรเงี้ย เป็นไปได้ไหม ลานห้อย แล้วพอคนกรุงเทพ มาฟังเสียงเหน่อแบบนี้ เลยตีความว่าหอยนี่คือหอยหรือเปล่า เลยเป็นที่มาของคำว่าด่านลานหอยหรือเปล่า ตลาดก็ถือว่าเป็นชุมชนใหญ่อยู่นะฮะ เพราะว่าเป็นถนนเมนใหญ่ผ่านไง ตลาดก็เลยดู ใหญ่ดู มีร้านค้าเยอะเศรษฐกิจก็น่าจะโอเคอยู่ มี ที เอฟ จี เนี่ย ก็แสดงว่าใหญ่พอสมควรนะครับ ตลาดก็ถือว่าใหญ่อะเพราะว่าถ้ามี ที เอฟ จี นี่ถือว่าใหญ่แล้วล่ะ โอ้นี่ไงคลองลานหอย เดี๋ยวเราจะขี่ผ่านเข้าไปในเมืองสุโขทัยนะครับ นี่มันต้องเข้าทางนี้ไอ้ถ้าเราตรงไปมันจะไปเลี่ยงเมืองนะครับ ถ้าเราจะไปเที่ยวสุโขทัยเราจะต้องเลี้ยวขวาเข้าไปเลี้ยวเข้ามานิดเดียวอ่ะรู้สึกเลยว่ามันร่มรื่นมันเย็น ขี่อยู่เส้นเลี่ยงเมืองนี่โอ้โหร้อนมากเลยอ่ะเพราะอะไรครับ เพราะมีต้นไม้ใหญ่เยอะครับจริงผมขี่ไปไหนมาไหนหลายที่สังเกตได้หมดเลยนะว่าเวลาที่เราขี่ไปในโซนที่มันมีต้นไม้ใหญ่เยอะๆมันจะไม่ร้อนมันบังแดดได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะ แล้วก็อุณหภูมิอากาศมันไม่ร้อนด้วยขี่สบาย มันน่าจะมีต้นไม้สัก ชนิดหนึ่งนะที่แบบ เอ่อ กรมทางหลวงเนี่ยสามารถเอาไปปลูกได้แล้วไม่ค่อยล้มไม่ค่อยโค่นอ่ะ ลากหลังอย่างลงไปลึกๆแล้วโดนลมโดนพายุอะไรไม่ค่อยโค่นอ่ะแล้วเอาปลูกริมทางเนี้ย มันจะได้ร่มรื่น แล้วมันก็น่ามองน่า ขับรถน่าขี่รถน่าออกมาเดิน เนี่ยดูดิบรรยากาศแบบเนี้ย โหไม่ดีเหรอโหผมนี่โคตรชอบเลย เย็นๆคน ออกมาขี่จักรยานทำทาง ข้างๆเป็นทางจักรยานหรือทางเดินให้คนได้เดินพักผ่อน ผมว่ามันก็ น่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะไม่ใช่น่าเรื่องไม่ใช่เรื่องที่น่าเสียหายนะ เนี่ยแล้วยิ่งเป็นซุ้มอย่างเงี้ย โอ้ มันร่มมันสบายใครจะไปจะมามันก็ไม่ร้อน อยากให้ถนนทุกเส้นในบ้านเราเป็นแบบนี้เลยอ่ะ โอ้ดีมากครับดีมาก นี่ยังแค่ต้นทางนะยังไม่ถึงไหนเลย ผ่านกำแพงเมืองชั้นนอกและนี่กำแพงเมืองชั้นใน แล้วก็เป็นคูน้ำ คือที่เราขี่ผ่านมาเนี่ยมันเป็น ผ่าเมืองอะครับเมืองเก่า แล้วก็เขามีการจัด location ในการ ขี่จักรยานเที่ยวได้ดีอ่ะ แล้วบรรยากาศก็ยังร่มรื่นอยู่นะ ก็มาถึงเมืองแล้วอย่างน้อยก็ ผมมีเวลาไม่เยอะ ก็น่าจะเข้าเที่ยว พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ รามคำแหงที่นี่นะครับ ไป อ๋อทางออก ในพิพิธภัณฑ์เขาห้ามถ่ายวิดีโอนะครับถ่ายได้แต่รูปผมก็เลยบรรยายอะไรไม่ได้ ถ้าจะเริ่มต้นเที่ยวนะผมแนะนำนะสุโขทัยเนี่ย คือคุณควรจะมีเวลาสักวันหนึ่งเต็มๆเลย นะครับเพราะว่าเมืองเขาค่อนข้างใหญ่ นะแล้วก็จะมาฉาบฉวยแบบผมไม่ได้ แล้วก็ในช่วงกลางวันเนี่ย อากาศมันร้อน น่าจะต้องไปหาพวกคาเฟ่หรือร้านข้าวร้านอะไรนั่งเอา น่าจะเที่ยวได้ก็คือในช่วงเย็นๆหรือเช้าๆนะครับบ่ายๆบ่ายสามบ่ายสี่ค่อยออกมาเที่ยวอีกทีหนึ่ง นะครับแต่จุดที่น่าสนใจคือที่ผมมาพามาที่พิพิธภัณฑ์เนี่ยเพราะว่า เวลาที่เราจะเที่ยวเมืองไหนเนี่ยผมคิดว่าเราควรเริ่มต้นที่พิพิธภัณฑ์ก่อน นะครับเพราะพิพิธภัณฑ์มันจะเป็นศูนย์กลางบ่งบอกว่าอะไร คือจุดสำคัญหลักสำคัญของเมือง นะครับอย่างเช่นมีวัดศรีชุมวัดพระมหาธาตุวัดอะไรประมาณนี้ที่เขา เป็นวัดทั้งหลายแล้วก็มี พระพุทธรูปที่สวยๆแล้วก็มี วิวถ่ายรูปดีๆเนี่ยมันอยู่ใน พิพิธภัณฑ์หมดเลย นะครับมาดูที่นี่ก่อนแล้วดูว่าเราสนใจอะไร นะครับแล้วก็ค่อยๆไปดูเลือกดูตามจุดด้านนอก นะครับจุดแลนด์มาร์กนี่ผมเห็นน่าจะมีสักยี่สิบจุดละมั้งนะครับอยู่รอบๆบริเวณในตัวอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนี่แหละ แล้วก็ค่าเข้าพิพิธภัณฑ์สามสิบบาท ค่า เข้าของสถานที่ท่องเที่ยวแต่ละจุดเนี่ยต้องลองเช็คเอาดูแต่ว่าสำหรับคนไทยมัน หลักสิบบาทอยู่แล้วมันไม่ได้แพงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในสุโขทัยเนี่ยพวกฝรั่งขี่จักรยานกันค่อนข้างเยอะ แล้วก็เหมาะสำหรับการเที่ยวด้วยจักรยานนะแต่ถ้าอยากจะให้สนุกแล้วก็ไม่ร้อนมากก็ควรจะมาในช่วงอากาศเย็นๆนิดนึง นะครับถ้าหน้าร้อนแบบนี้ก็ น่าจะเหนื่อยอยู่ โอเควันนี้ผมจะจบ การเที่ยวในเมืองด้วยพิพิธภัณฑ์นี่แหละครับเพราะว่าผมคงไม่ได้เที่ยวรอบๆเพราะในอดีตเนี่ยผมเคยมาเที่ยวที่นี่ประมาณ สองถึงสาม รอบแล้ว นะฮะเดี๋ยวเราก็จะขี่ผ่าเมืองออกไปเพื่อจะออกไปหา จังหวัดพิษณุโลกนะครับแต่คงไม่ถึงหรอกได้แค่ไหนก็คงเอาแค่นั้น นะครับแล้วถ้ามีอะไรสนใจอีกผมก็จะแวะแต่ละจุดนะครับก่อนที่จะปิดคลิปในช่วงเย็น ป่ะโอเคเดี๋ยวออกเดินทางแล้วตอนนี้บ่ายสามแล้วคงไปได้ไม่ไกลอ่ะผมคิดว่าไปได้ เต็มที่ก็แค่ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ โลอ่ะซึ่งพิษโลกเนี่ยมันอยู่ห่างจากนี่ประมาณสัก ห้าสิบโลด้วย นะ ห้าหกสิบโลอ่ะค่อนข้างไกลก็ค่อนข้างไกลอยู่ นะเดี๋ยวลองไปดูนะครับ กว่าจะโผล่พ้นตัวเมืองนี่น่าจะเป็นสิบโลอยู่ โอเคนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกัน แล้วมันก็คงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเมืองขนาดใหญ่แต่ละเมืองอ่ะ มันเจริญเติบโตมาได้ด้วย เศรษฐกิจ เรื่องการค้าขายอยู่แล้ว ถ้าเรามาที่นี่เราก็จะรู้นะครับว่าไอ้ไอ้สิ่งที่ สุโขทัยเนี่ย ผลิตและออกมาค้าขายส่วนมากอ่ะ ก็น่าจะเป็น ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเครื่องปั้นดินเผาอะไรเงี้ยเครื่องสังคโลกเครื่องสังฆภัณฑ์ไม่ใช่สังฆภัณฑ์ดิ เพราะมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์มากมายที่ทำให้เห็นว่าที่นี่เป็นแหล่งของการ ผลิต เครื่องปั้นดินเผา แล้วก็มีหลักฐานว่าเราได้ส่งออกไปในประเทศต่างๆในต่างประเทศด้วยนะครับ ซึ่งในพิพิธภัณฑ์นี้ก็มีหลักฐานตรงนั้นที่กล่าวไว้ให้เราดูด้วย ไทยแล้ว มันก็ควรจะต้องกิน ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยซะหน่อยมั้ง ได้แล้วครับ นี่ เจ๊แฮ บะหมี่ทำเค้ก โอเค ก็จะมีเส้น ผมกินเส้นเล็กนะหิว โอ้เย็นหน่อยมันก็เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูสับธรรมดานะครับ แต่ว่ามีถั่ว แล้วก็มีซอส พริกในน้ำซุป สำหรับใครที่ไม่เคยกินก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยนะครับ ผ่านมาทางสุโขทัยหรือเห็นป้ายก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยที่ไหนก็แวะได้นะครับ ลักษณะที่ผมสังเกตเห็นนะครับก็คือเขาจะมีน้ำซุปที่ใส่ซอส พริกลงไปด้วยแล้วก็จะมีถั่วฝักยาว เป็นสำคัญนะครับก็รสชาติก็จะออกมา อาจจะหลายๆคนอาจจะไม่คุ้นนิดนึงนิดนึง แต่ว่าก็กินได้ลองกินสักครั้งหนึ่งแล้วก็จะติดใจนะครับ นี่คือตลาด เมือง สุโขทัยนะครับ นี่ เวลาที่เราดูจากแผนที่อ่ะ ตัวเมืองสุโขทัยมันจะเป็นถนน เส้นสายสิบสองนะครับแต่ว่าถ้าจะดูแผนที่อ่ะมันจะมี ถนนอีกเส้นหนึ่งที่เป็นถนนเลี่ยงเมืองที่เขาจะไม่ผ่านเข้ามาในเมืองแบบนี้ ฉะนั้นก็ ดูแผนที่กันระวังนะครับ เข้าให้ถูกเส้นนะครับ เข้าตัวเมืองนี่ตลาดจะจอกแจ๊กจอแจ แล้วก็รถก็น่าจะติดนะครับไม่งั้นไม่ทำเลี่ยงเมืองใหญ่ขนาดนั้น ข้างหน้าที่เห็นเป็นสะพานตรงนี้ ตรงนี้คือแม่น้ำยมนะ มันจะไหลผ่านตัวเมืองสุโขทัยเลย เฮ้ ลำน้ำยม นี่ขนาดฝนไม่ตกเลยนะน้ำยังสูงขนาดนี้นะ ผมว่าถ้าฝนตกนี่น้ำคงสูงน่าดูอ่ะ ลำน้ำยมไม่ใช่ลำน้ำที่ใหญ่นะครับก็จะเป็นลำน้ำประมาณ แบบเนี้ย ฉะนั้นเวลาที่ฝนตกหนักๆแรงๆเนี่ย การระบายน้ำไม่ทันเนี่ยพื้นที่สุโขทัยบางพื้นที่เนี่ยก็จะเจอปัญหาน้ำท่วม เหตุที่เมืองมันต้องตั้งอยู่ในริมน้ำเนี่ยก็เพราะว่าเรื่องของการค้าขายอย่างที่ว่านะครับเวลา ขนของไปขายมันจะได้ง่ายนะครับ ของที่ออกมาจากป่าหรือมาจากเขา ก็สามารถมาลงเรือค้าขายได้เพราะการบรรทุกของเนี่ยจะให้คนแบกไปขายเนี่ย มันยากอะครับ ไปเป็นเรือมันง่ายกว่าแล้วก็จากหลักฐานในพิพิธภัณฑ์มันบอกแล้วนะครับว่า เอ่อของสังคโลกหรืออะไรก็ตามที่ออกจากสุโขทัย มันไป ขึ้นเจอที่จีนเจอที่ญี่ปุ่น นะครับ ก็เลยยิ่งเห็นได้ว่า เออ เวลาของไปจีนไปญี่ปุ่นมันคงไม่เดินไปกันหรอก นะครับมันก็จะต้อง ไปทางน้ำนี่แหละ ฉะนั้นทางน้ำ การที่เมืองอยู่ติดริมน้ำ ก็ง่ายในการจัดการในการขนของไปขาย พอเศรษฐกิจมันใหญ่ขึ้นเมืองก็ขยายตัวมากขึ้น ก็เป็นธรรมดา พอขยายตัวมากขึ้นความเจริญอยู่มากขึ้นการที่จะย้ายเมืองออกไปข้างนอก มันก็เลยเป็นไปไม่ได้ปัจจุบันเราจึงเห็นเมืองท่าใหญ่ๆ ที่เราเห็นน่ะที่ผ่านมาทั้งหมดอ่ะมันอยู่ริมน้ำ กันทั้งนั้นเลย ถนนเส้นนี้มันกว้างพอนะ ในช่วงของเมืองสุโขทัยอ่ะ เขาก็เลยกั้นหนึ่งเลนเป็นทางสำหรับจักรยาน เฉพาะฝั่งนี้นะ ให้มันขี่สวนกันได้น่าจะเป็นสิบโลอยู่ แต่ก็ไม่วายก็ยังมีมอเตอร์ไซค์มีอะไร เข้ามาขี่เป็น รถในทางร่วมนี้เหมือนกัน แต่ก็ยังดีนะครับยังอุตส่าห์กั้นมาเป็นทางสำหรับจักรยานขี่รถยนต์ ไม่ค่อยได้เข้ามา <laughs> แต่รถยนต์จะไม่ค่อยเห็นโผล่เข้ามานะครับจะมีแต่มอเตอร์ไซค์แหวนเข้ามาบ้าง แต่ก็ยังดีครับยังอุตส่าห์กั้นทางไว้ให้จักรยานได้ขี่บ้าง ผมไม่ได้ดูเวลานะ ตอนนี้ทุ่มครึ่งแล้วผมขี่มา จนจะถึงพิษณุโลกแล้วอ่ะ วันนี้คงเข้าไปนอนพิษณุโลกแหละ น่าจะสองทุ่มแล้วมั้งถึงข้างในกว่าจะได้โรงแรมก็น่าจะประมาณสามทุ่ม คือผมขี่มาเรื่อยๆผมคิดว่าจะหาที่พักเป็นป้อมตำรวจได้นะแต่ว่าแต่ละป้อมตำรวจมันไม่มีที่ ให้กางเต็นท์นอนเลย ก่อนจะถึงตรงนี้สักประมาณ สิบโลมีหมวดการทางก่อนถึงบ้านกลางอ่ะ เข้าไปถามเขาเขาบอกข้างหน้าเขาบอกว่าเป็นที่พักประชาชนแต่พอเข้าไปถามเขาเขาบอกไม่ให้พัก ก็สำหรับคนที่เดินทางก็ระวังนะครับ ถึงจะมีหมวดการทางบางที่ให้พักอ่ะบางที่ไม่ให้พักเนี่ยต้องเช็คให้ดี นะ แต่ตรงนี้เขาเขียนว่าที่พักได้แต่มัน เขาไม่ให้กางเต็นท์อ่ะ ผมก็ไม่รู้ทำไงก็เลยต้องขี่มาเรื่อยๆอ่ะ ตอนนี้จะถึง ตัวเมืองพิษณุโลกอยู่แล้วล่ะ เดี๋ยวคงต้อง ไปหาที่พักในเมืองอ่ะวันนี้โหดหน่อย นะจากตากมาจนถึงพิษณุโลกอ่ะ ร้อยกว่าโล ผมมาถึงพิษณุโลกแล้ว สองทุ่มพอดีเลย อ่ะ มาดูห้องพักก่อน ห้องพักสุดหรูของผมวันนี้คืนละ สามร้อยห้าสิบ บาท ไม่ได้สุดหรูหรอกนะ แค่พอนอนได้ เป็นโรงแรมที่น่าจะเก่าเป็นสิบปีแล้วล่ะ ก็มีทีวี มีตู้เย็น มีที่นอน มีโซฟา ห้องน้ำ ค่าใช้จ่ายวันนี้ทั้งหมดเป็นเงิน หนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาท นะครับ เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยเรากินข้าวของโรงแรมที่พักเมื่อคืนนะครับ ทำให้เราไม่มีค่าใช้จ่ายด้านอาหารในตอนเช้านะครับ ก็มากินแค่อาหารแล้วก็ดื่มน้ำในระหว่างวันเท่านั้น ส่วนวันพรุ่งนี้เนี่ยผมจะเดินทางไปไหนต่อเนี่ย ก็ยังไงก็ติดตามชมกันต่อไปละกันนะครับ ขอบคุณครับ วันนี้เหนื่อยมากขอพักผ่อนก่อน บ๊ายบายครับ ขอหลับก่อน